มีอะไรอยากจะพูดอย่างนั้นเหรอ
ฉันน่ะเคยบอกแล้วไงฉันจะรักษาสัญญา ต้องชนะให้ได้
สายตาเชื่อมั่นในตัวเองแต่เราก็มีวิธีปราบ เมื่อได้รับรู้ความจริง
อย่ามัวแต่พร่ำเนอะ มาเริ่มแข่งกันได้แล้วเริ่มเลย
เอาละ แข่งคู่ที่หนึ่ง เริ่มได้
คอยดูให้ดีนะฮานาบิสายเลือดได้เข้มข้นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อาจจะมากกว่าพี่ของลูกซะ
คราวนี้คู่ต่อสู้ไม่ใช่กระจอกกระจอกอะ มันมีไอ้นั่นอยู่ด้วย
อย่า
นี่เขามองเห็นช่องโหว่นะ
แย่แล้ว
พลาดเหรอเนี่ย
หมายความว่า เราจะใช้การต่อสู้แบบประชิดตัวไม่ได้
เข้าใจแล้วสินะ
ฉันน่ะแค่ทดสอบพลังของนายเท่านั้นนะการต่อสู้จริงๆอ่ะมันต่อจากนี้ไปต่างหากแล้ว คาถาแยกเงา
น่าสนใจดี
จะแยกร่างได้จะต้องระดับจูนิน แยกเงาถึงแม้จะใช้เนตรสีขาวมอง ก็ไม่รู้ได้ว่าตัวจริงอยู่ที่ไหน
ไร้ประโยชน์ จะฝ่าด่านป้องกันของเนจิ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่รุกอย่างเดียวได้หรอก
เข้ามา
สำเร็จ ฮะ
ทางนี้ โอ้ยแก มีตาหลังหรือยังไงนะ
จะเป็นโฮคาเงะเลอ แบบนี้ตาแบบนี้ ไม่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด จะให้ฉันพูด
โอ้ย ทำไมอะทำไมนายถึงชอบพูดว่าทุกอย่างกำหนดเอาไว้แล้วทุกครั้งเลยอะฮะ
คิดถึงความจริงซะบ้าง แต่ละคนต่างก็ ไหลไปตามชะตาที่ได้กำหนดเอาไว้ มีเพียงสิ่งเดียว ความตายยังไง
ตาคู่นั้น ยังเครียดแค้นในตระกูลหลัก
ก็อย่างนั้น ก็อย่างนั้นแล้วจะทำไมเล่า ฉันน่ะนะยอมแพ้ใครไม่เป็นด้วย คาถาแยกร่าง
โอ้ยนี่อ่ะเฮ้ย
ฉันบอกนะว่าฉันไม่กระจอก ฉันรู้แล้ว ร่างหนึ่งจะมีจำนวนในการโจมตีน้อย ร่างจริงก็คือนาย
ว่าอย่าตัดสินอะไรเอาเองไง
เฮ้ย
Naruto คุง
หลอกให้เราติดกับอย่างนั้นเหรอ
สู้ตายใส่ไม่ยั้งอยู่แล้ว
โล
เมื่อกี้มันอะไรอะ
คลื่นสวรรค์
ดูถูกกันเหรอ
จบแค่นี้แหละ นายน่ะ อยู่ในเขตมวย8ทิศของฉันแล้ว มวย8ทิศ64หมัด
หรือว่า จะใช้ท่านั้น
6 หมัด นั้นมี2 หมัดไอ้64 หมัด อ๋อ
จบแล้วสินะ
ตระกูลฮิวงะคงต้องให้เจ้า
เจอฝ่ามือ64 หมัดเข้าไปแล้ว นายลุกไม่ขึ้นหรอแค้นฉันเหรอ เมื่อรู้ว่าสู้พลังของฉันไม่ได้ จนต้องคุกเข่าอยู่ต่อหน้า หมอนี่ จะบ้านะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉัน ไม่เคยยอมแพ้ให้ใคร
พอได้แล้วล่ะ แข่งไปมันก็เหมือนเดิม ฉันไม่ได้แค้นอะไรนายนักหนาหรอก
ทำไม ทั้งที่นายน่ะเก่งออกขนาดเนี้ยมองอะไรก็ทะลุปลุกโปร่งไปหมดเลยกลับมาทำร้ายจิตใจของฮินาตะ ที่พยายามมากขนาดนั้นน่ะ
งั้นก็ดีพูดถึงขนาดนี้ฉันก็จะบอกให้ ชะตากรรมความแค้นของฮิวงะ มีวิชานินจาลับที่ถ่ายทอดของตระกูลฮิวงะ นั่นคือผนึกสะกด
ผนึกสะกด อะไรน่ะ
วันหนึ่งตอนฉัน4 ขวบ ฉันก็ถูกตีตราที่หน้าผาก ด้วยผนึกสะกดที่น่ารังเกียจเนี่ย ชะตากรรมก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว และการแข่งครั้งนี้ ชะตาของนาย ก็ได้ถูกกำหนดตั้งแต่ได้ต่อสู้กับฉัน นายมีชะตากรรมที่ต้องแพ้ แน่อยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> คนไร้ค่า
ฉันจะไม่ยอมหนีฉันจะไม่ เปลี่ยนคำพูดของตัวเองเด็ดขาดนี่แหละวิถีนินจาของฉัน
คุณเหมือนเคยได้ยินนะ
เป็นชะตากรรม เหมือนนายนั่นแหละไอ้คนที่หนีตัวเองนะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
คนเราพอเกิดมาก็มีชะตากรรมที่จะต้องแบกรับเอาไว้แล้วชะตากรรมที่ต้องแบกรับผนึกสะกดไปชั่วชีวิต มันเป็นยังไงนายเข้าใจอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องมาทำเก๊กนะ อย่างฮินาตะน่ะก็เหมือนกับนายนายน่ะมันก็ไม่แปลกอะไรกับคนอื่นเขาหรอกนะ อย่างฮินาตะน่ะก็เหมือนกับนายทนทุกข์ทรมานเหมือนกันอยู่ในตระกูลหลักจริงๆแล้วนายเองน่ะ ก็อยากจะเปลี่ยนชะตากรรมเหมือนกันใช่ไหมเล่าบอกมาเลย ใช่ไหม นายบอกมาเดี๋ยวนี้เลยสิ
ฉันปิดทั้ง64จุดของนายแล้วชะตานายก็เหมือนฮินาตะนั่นแหละ
จะคว่ำนายเพื่อพิสูจน์ให้ดูนะ จากกระจิ้งจอกเก้าหางก็มีนะ จอกเก้าหาง ยืมพลังหน่อยนะ
นายน่ะไม่รอดแล้ว ผู้คุมสอบ ผมจะฆ่าหมอนี่จริงๆนะ ทางที่ดีรีบเข้ามาห้ามดีกว่าบอกว่าไม่มีประโยชน์ไงเล่า ฉันดักทุกจุดหมดแล้ว ถึงป่านนี้แล้วยังจะฝืนชะตาอยู่อีกเหรอ
ว่าฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าเป็นคนไร้ค่า
บ้าน่ะ มีจักระรั่วออกมาได้
หรือว่า จักระนะ
ไม่จริง
ครั้งนี้ไม่ผิดแน่ นี่ใช่ จักระจิ้งจอกเก้าหางได้แล้วเหรอ
เอาละ
อะไรกันเนี่ย ใช้จักระงั้นเหรอ
ทำสุดยอดเลย ยิ่งกว่าตอนฝึกอีก
อะไร
ไอ้เนอะ ถนัดสู้ประชิดตัวใช่ไหม ฉันจะเป็นโหคังแน่
เอ้ย ดูที่สังหารยังไม่รู้ว่า
เห็นไหมล่ะอะไร Naruto อยู่ไหนนะ เรื่องนั้นน่ะฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่า
เจ้าเด็กไร้ค่า โทษนะแต่มันคือความจริง คราวนี้แหละ ร่างกายมัน